มาม่ามาเลเซียไข่กุ้งครับ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้มาม่าเผ็ดมาเลเซีย นะครับวันนี้ดูทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรากินเราทรมานแต่เราก็แบบว่ามันอร่อยอ่ะแล้วก็โรยท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งแน่นๆเลยนะครับแล้วก็มีปูอัดมีไส้กรอกแบบหนังกรอบมากินคู่ด้วยครับเพราะว่ากินพวกเนี้ย มันต้องกินเลยรองท้องก่อน วันนี้กี้ใช้เป็นแบบคัพนะครับทุกคน ขอลองท้องก่อนนะ ทั้งลองท้องแล้วก็จะมากินคู่ด้วยครับ ปูอัดนะ เอาละ มาครับ ขอแบบเพียวๆก่อนเลยนะครับวันนี้สองกระปุกครับทุกคน พอแล้วนะ <laughs> ดูสีตะเกียบสิ โทษครับ เผ็ดมาก กี้ว่าแบบครับอร่อยกว่าแบบซองนะครับทุกคน มาอุ้ยเผ็ด แบบผสมไข่กุ้งบ้างครับมันจะช่วยลดเผ็ดได้ไหมอ่ะ อร่อย มีความกรุบกรุบกรุบ แต่ก็มีความเผ็ดอยู่ครับทุกคน มาม่ามาเลเซียไข่กุ้งครับ โอ้ยโอ้ย ฮะ มันเป็นความเผ็ดที่แบบ ห้ามหยุดกินนะครับถ้าหยุดกินมันจะเผ็ดมาก โอ้ยทุกคนครับไม่รู้ว่า เมื่อกี้เสียงมันดับไปตอนไหนไมค์แบตหมดครับโอเคขออภัยด้วยนะครับ มาเรามากินกันต่อเผ็ดๆ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเช็คเทปว่ามัน หายไปตอนไหน ขอให้หายไปไม่เยอะนะครับ ไม่งั้นทุกคนก็จะดูแบบคลิปสั้นๆไปเลย <laughs> กินต่อก็ไม่ไหวแล้วนะครับให้ไปซื้อใหม่มากินไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> เต็มที่ก็2กระปุกนี่แหละทุกคนกำลังดีกำลังอร่อยครับ โอ้ เด็กๆถ้ากินไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เพราะมันเผ็ดจริงๆเผ็ดมาก ขนาดกี้ว่ากี้เป็นคนกินเผ็ดมากนะ คลุกไข่กุ้ง โอเคเลยครับทุกคน มันจะมีความหอมความเค็มของไข่กุ้งเพิ่มขึ้นมา ไปตัดความเผ็ดได้หน่อยนึงครับ ตัดได้หน่อยเดียวนะหน่อยเดียวจริง มันก็ไม่ทรมานตัวเองเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้คือไม่เท่าไหร่ เหงื่อเริ่มไหลแล้ว นี่ขนาดถ่ายในห้องแอร์นะเนี่ย ดูเหงื่อ โอ้ย โอเคแป๊บนึงครับทุกคน แต่เคยมีคนคอมเมนต์นะ ผมกินแล้วไม่เห็นเผ็ดเลย กินของปลอมหรือเปล่า <laughs> คนกินเผ็ดเก่งแค่ไหนกี้ก็ต้อง กล้าแบบเขาเรียกอะไรนะ กล้าแบบ การันตีได้เลยว่า ยังไงทุกคนกินถึงแม้กินเผ็ดเก่งแค่ไหนก็ต้องรู้สึกว่ามันเผ็ดมากครับ ปากแดงมาก เคยฟังเพลงนี้ไหมครับความเจ็บ ที่มันยังหายใจอยู่ รู้ว่าเจ็บ แต่มันอยากเจ็บอ่ะ มันอยากแซบอ่ะเนาะ ความรักก็เช่นกัน รู้ว่าจะเจ็บแต่ก็อยากมีความรักนี่ <laughs> ตือบวยก่ายได้กล่าวไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ <laughs> เหงื่อไหลไข่ย้อยมากครับทุกคนโอเคสมใจอยากแล้วครับนานๆทีมันก็จะนึกอยากขึ้นมาเนาะทุกคนว่ามันอยากกินอะไรแบบว่า เผ็ดๆแซ่บๆมาม่ามาเลเซีย2ห่อพอแล้วครับไม่ไหว ยังไงก็ต้องกินอะไรคู่เลยด้วยดูทุกคนดูเหงื่อเดี๋ยวให้ซูมให้ดูเต็มมาหมดเลยเหงื่อ โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับเผ็ดมากทุกคนไม่ไหวแล้ววันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับบ๊ายบายครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้เผ็ด <laughs>